กำลังใจที่ดีคือคำว่าพี่กำลังโอนนะหนึ่งคำ
ขอแสนให้ล้านเกมเพราะฝ่ายเมียอวดผัวมากเกินไป
ขอบคุณที่ทำเพื่อหนูมากๆขนาดนี้ขอบคุณที่รักกันหนูรักพี่ที่สุดเลย
เรียกได้ว่าขอเงินได้เงินขอรถได้รถปีหน้าแพนจะซื้อบ้านใส่ชื่อฝ่ายหญิงซะด้วยคงสโลแกนผู้หญิงพี่ต้องไม่น้อยหน้าใคร
พระประหลัดใจป๋าเปสีกาไม่อั้นซุกเลี้ยงอยู่หรูขอเงินได้เงินขอรถได้รถใจป๋าสุดๆ
กลายเป็นประเด็นละอุดโซเชียลเมื่อเพจดังออกมาตีแผ่ความจริงอีกด้านของวงการผ้าเหลืองว่าพระประหลัดรูปหนึ่งรองเจ้าอาวาสวัดดังในอำเภอเมืองมหาสารคามที่เพิ่งได้กฐิน 91 ล้านเปสีกาไม่อั้นซุกเลี้ยงอยู่หรูโอนแล้วแถมเงินสดใจป๋าสุดๆชาวบ้านรู้พ่อแม่รับรู้คนในหมู่บ้านรู้อื้อฉาวมานานแล้วแถมสีกาตัวดียังโพสต์ในไอจีชำแต่ปัจจุบันตั้งไพรเวทไปแล้วจ้า
อย่าเลิกกับฉันตอนยังเป็นพระได้ไหม
นับนิ้วรวมๆเงินที่เปไปไม่ต่ำกว่า 50 ล้านทำเอาคณะศรัทธาที่เห็นถึงการกระทำของรองเจ้าอาวาสรูปดังกล่าวรู้สึกถึงความไม่สบายใจต่อพฤติกรรมใกล้ชิดสาวระหว่างพระประหลัดกับสีกามีภาพออกตามสื่อโซเชียลเกรงว่าจะทำให้ทางวัดเสียหาย
เป็นเรื่องส่วนตัวเขานะเงินมันก็เป็นเรื่องของเขาแล้วเขาก็ได้ลาออกไปแล้วคนที่มันไปพูดมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็ไปพูดให้วัดวาเสียหาย
ด้านเจ้าอาวาสวัดป่าวังน้ำเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามได้ออกมายืนยันว่าพระสายเปย์ไม่ได้อยู่ที่วัดนี้นานแล้วและทางวัดก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ทราบข่าวแล้วตกใจไหมคะหลวงพ่อ
เฉยๆเราจะไปตกใจเรื่องอะไรเขาลาออกไปแล้วมันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับวัดเราแม้นิดเดียว
ขณะที่แม่ของพระดังกล่าวก็หงายการ์ดลูกฉันเป็นคนดีมีแต่คนรักคนเมตตาไม่คิดว่าจะมีคนมาทำกันได้ลงแบบนี้
ก็บ่ได้เสียใจนำลูก แต่ว่าแม่หั้นว่าผู้เฮ็ดคือเฮ็ดได้ซั้นเดะ ตัวลูกของแม่นั่นก็บ่คิดว่าสิจั่งซี้ดอก ก็สิมีผู้อิจฉาพยาบาท
ฟังแล้วชาวเน็ตก็พากันคอมเมนต์บอกก่อนเปย์สาวต้องเปย์แม่ก่อนแน่ๆหรือบางเมนต์ก็บอกว่านึกว่าดูละครเจ้าหญิงขี้อวดกับนักบวชร้อยล้าน
เจ้าหญิงขี้อวดกับนักบวชร้อยล้าน มันก็จะดูกุ๊กกิ๊กหน่อยนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นความรักอะรักนะฮะ
แถมเพจดังก็ยังขุดต่อรัวๆว่าคนรักของอดีตพระประหลัดไม่ใช่ไก่กาโปรไฟล์ดีมากเรียนจบการศึกษาด้วยเกียรตินิยมครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเคมีสมัยมัธยมก็เป็นถึงประธานนักเรียนฝ่ายกิจการนักเรียนอีกทั้งยังใจบุญชอบบริจาคเงินให้กับมูลนิธิและวัดต่างๆเป็นประจำอีกด้วยปัจจุบันชีวิตก็ดีดีใส่แบรนด์เนมทั้งนาฬิกาทั้งเครื่องประดับโซเชียลแซวบอกทำบุญเห็นชาตินี้ก็เคสนี้แหละจ้า
อ๋อมันจะมีทิปวันให้เลยว่าวันนี้วันนี้เราจะไปไหน
ของทัวร์ใช่ป่ะ
เขาจะมีบอกเลยว่า ไปทัวร์นี้จะได้ไปไหนบ้าง
ส่วนล่าสุดพระประหลัดวัย 28 ปีก็ได้มาลาสิกขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ดูเหมือนชาวเน็ตจะไม่ปลื้มนะคะสึกแล้วจบมันจะจบไม่สวยเรื่องนี้ต้องมีเคลียร์ให้กระจ่างก่อนค่ะ